จุดเลย
ไงอะ ดีดตรงไหน
นี่ นี่ นี่
กดเลย กดหรี่หน่อยที่มันรุนแรงไป เฮ้ย ฟันขึ้นแล้วบอกให้หรี่ โอ้โห ควันโขมงยังกับป่องแล้ว เรียกนิดนึง
โอ้ย ไส้มันจะดับอยู่แล้ว
พอแล้ว แล้วแหละ โอ้โห ไม่ดับหรอก ไฟแรงนะ ฟันรูจมูกดำ เปลืองน้ำมันด้วย นี่เขาเรียกเกียงรั้ว มีเกียงโป๊ะ เกียงรั้ว เกียงหลอด มีสามตะเกียง แล้วเจ้าพายุตะเกียง เจ้าพายุต้องสูบลม ไส้หล่นก็ไม่ต้องจุดเลย รู้เจ้าพายุจุดลำบาก แปลก ถ้าไม่มีไส้มันก็ไม่ติด แล้วไส้หล่นก็ใช้ไม่ได้ โอ้โห ตอนเป็นผ้านะ ต้องเผาผ้าให้มันพองอีก อะไรก็ไม่รู้ เกียงเจ้าพายุอ่ะ นี่ถ้าสมมุติในบ้านนะนอนกลางคืนแล้วแขวนเอาไว้ จะสว่างริบหรี่ ก่อนแม่เขาเลี้ยงเป็ดเขาก็ผูกแขวนในเล้าเป็ด แขวนในเล้าเป็ดเนี่ยดวงหนึ่ง มีข้าวตั้งไว้ มีน้ำตั้งให้มัน